เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นมาจริงจ่ายจริงโอนจริงตามนัดในวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชม แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครบ้างจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินช่วยเหลือและในส่วนของการจ่ายเงิน คุณผู้ชมบางคนนะคะ บางท่านที่อยู่ในส่วนของกลุ่มนี้ รับเงินพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาอีกในเดือนมีนาคมด้วยเช่นกัน วงเงินอะไรบ้างที่จะมีการจ่ายเงินในวันพรุ่งนี้เลื่อนจ่ายให้เร็วขึ้นค่ะ วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันศุกร์เลยนะคะ โอนตรงเข้าบัญชีให้กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ พรุ่งนี้ค่ะจากกรมบัญชีกลางเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้น โอนตรงเข้าในส่วนของบัญชีธนาคารกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ กลุ่มแรกก็คือผู้สูงอายุค่ะ ยังคงได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินแบบขั้นบันได หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะคะ ตามช่วงอายุเลย กลุ่มที่สองจะเป็นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หกร้อย บาทโอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครองค่ะ กลุ่มที่สามจะเป็นเงินผู้พิการนะคะ ผู้พิการเนี่ยได้รับแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คืออายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ แปดร้อย บาท แต่ถ้าหากเป็นผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเงินอีก สองร้อย บาท เป็นเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ และก็ร่วมแสดงความยินดีสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านจะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินโอนเงินพิเศษให้นะคะสำหรับใครที่เกิดก่อนนะคะ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ด ก็จะได้รับวงเงินอยู่ที่ สามร้อย บาท ส่วนใครที่เกิดในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ด จะได้รับอยู่ที่ สองร้อย บาท ส่วนใครที่เกิดในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ด จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท อย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินโอนตรงเข้าบัญชีแบบพร้อมเพย์ให้เลย แล้วก็กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ โอนจริงจ่ายจริงค่ะ สำหรับวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนาคมนี้เงินพิเศษสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากพรุ่งนี้ผู้สูงอายุรับเงินก่อนนะคะ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดก็จะได้รับในวันพรุ่งนี้ แล้วก็เงินผู้พิการด้วยเช่นกัน คลิปนี้หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ